ฟาร์มเลี้ยงชะมดที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรแห่งนี้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการศึกษาวิถีการดำรงชีวิตของชะมดซึ่งพวกมันกว่า เจ็ดสิบ ตัวได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพื่อการผลิตกาแฟขี้ชะมดกาแฟที่ได้ชื่อว่ามีราคาแพงที่สุดในโลก
เพราะสัตว์ป่าเนี่ยกลางกลางวันเนี่ยเขาจะมุดอยู่ตาม ในโพรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่มืดมืดแล้วซื้อถังสีดำให้เขาอยู่ข้างใน
อืม อ๋อคือเขา
เพราะกลางวันเขาจะนอน
ฮะ
ใช่พอกลางคืนเขาจะหากินเขาจะปีนป่ายอย่างเงี้ย ตลอด
ฟาร์มเลี้ยงชะมดแห่งนี้เกิดขึ้นจากความบังเอิญที่ครอบครัวมนตรีประสาทเกษตรกรในอำเภอหลังสวนเลี้ยงตัวชะมดไว้สองคู่ประกอบกับความชื่นชอบดื่มกาแฟจึงทดลองเพาะพันธุ์ชะมดอย่างจริงจังจนเกิดเป็นธุรกิจกาแฟขี้ชะมดขึ้น
ก็ต้องศึกษาแฟนๆเขาเขาเป็นคนที่ชอบกาแฟเขาก็ศึกษาเหมือนอินโดเนี่ยกาแฟขี้ชะมดเขาดังเนาะ
ฮะ
ใช่แล้วก็ศึกษาดูค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตมั่งหนังสืออะไรมั่งอย่างเงี้ย
เป็นธุรกิจกาแฟขี้ชะมดแล้วเนี่ยกระแสตอบรับจากคนคนที่กินกาแฟเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีมาก ก็ดีก็ดี ตอนนี้ก็มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
กาแฟขี้ชะมดอาจยังไม่คุ้นเคยกับคนไทยแต่สำหรับคอกาแฟแล้วจะเป็นที่รู้จักกันดีว่ากาแฟขี้ชะมดมีต้นกำเนิดมาจากเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียซึ่งพบว่าตัวชะมดที่กินเมล็ดกาแฟเข้าไปแล้วขับถ่ายมาเป็นขี้ชะมดนั้นเมื่อนำมาคั่วและชงดื่มกลับพบว่าให้รสชาติที่กลมกล่อมมาก ส่วนการเพาะเลี้ยงตัวชะมดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะชะมดจะมีภูมิต้านทานโรคต่ำผู้เลี้ยงจึงต้องหมั่นดูแลและเข้าใจวิธีการใช้ชีวิตให้ตรงกับธรรมชาติให้มากที่สุด
ไม่พี่จะเม็ดสดเนี่ยพี่เก็บมา ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบกิโล แต่ว่าได้ได้กาแฟที่ว่าเขาถ่ายออกมาเนี่ยสามกิโล
หลังการลองผิดลองถูกมากว่า สาม ปีเจ้าของฟาร์มเลี้ยงชะมดบอกว่าตัวชะมดหนึ่งตัวจะขับถ่ายขี้ชะมดออกมา ห้า กิโลกรัมต่อปีธุรกิจนี้จึงเป็นอีกช่องทางสร้างอาชีพรองรับตลาดกาแฟขี้ชะมดที่กำลังเติบโตตามเมืองท่องเที่ยวและสามารถสร้างรายได้อย่างคุ้มค่าเพราะราคาขายนั้นปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละเกือบ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว ทรงพลเรืองสมุทรถ่ายภาพโชติพงษ์วงศ์พนารักษ์ช่องห้าข่าวเที่ยงรายงาน